ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube New Smartphone Update วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับสมาร์ทโฟนที่หลายคนรอคอยกันมายาวนาน และในที่สุดก็กลับมาอีกครั้งในรูปแบบที่ทันสมัยและทรงพลังมากขึ้น นั่นก็คือ Nokia N73 Pro 5G สมาร์ทโฟนที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้ใช้งานยุคใหม่ ทั้งในด้านการสื่อสารการทำงานและความบันเทิงเต็มรูปแบบโนเกียถือว่าเป็นแบรนด์ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและมีชื่อเสียงระดับโลก โดยเฉพาะรุ่น N73 ที่เคยเป็นตำนานในยุคมือถือปุ่มกด วันนี้การกลับมาของมันในชื่อ Nokia N73 Pro 5G จึงเป็นการยืนยันว่าความคลาสสิกและนวัตกรรมสามารถเดินเคียงคู่กันได้อย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อพูดถึง Nokia N73 Pro 5G สิ่งแรกที่ผู้ใช้งานจะสังเกตเห็นก็คือดีไซน์ที่หรูหราและทันสมัย ตัวเครื่องถูกออกแบบให้บางเฉียบ แต่ยังคงความแข็งแรงทนทานตามสไตล์ของโนเกีย หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ AMOLED ขนาดใหญ่รองรับความละเอียดระดับ 4K และมี refresh rate สูงถึง 144 Hz ทำให้การเลื่อนหน้าจอการเล่นเกม หรือการชมวิดีโอนั้นมีความลื่นไหลและคมชัดแบบที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน อีกทั้งยังรองรับ HDR 10 บวกเพื่อให้สีสันที่สดใสและสมจริงมากยิ่งขึ้น การใช้งานกลางแจ้งก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะความสว่างหน้าจอสูงถึง 2,000 นิตส์ สำหรับด้านกล้อง Nokia N73 Pro 5G จัดเต็มไม่แพ้ใครกล้องหลักความละเอียดสูงถึง 200 ล้านพิกเซลใช้เซ็นเซอร์รุ่นใหม่ที่พัฒนาร่วมกับ ZEISS พร้อมเทคโนโลยี OIS และการถ่ายวิดีโอระดับ 8K ที่คมชัดทุกรายละเอียดกล้อง Ultra Wide 50 ล้านพิกเซลและกล้องเทเลโฟโต้ 64 ล้านพิกเซลที่ซูมได้ไกลโดยไม่เสียคุณภาพ รวมถึงกล้องหน้า 50 ล้านพิกเซลที่เหมาะสำหรับการเซลฟี่และวิดีโอคอลอย่างคมชัด เหมาะกับการทำคอนเทนต์ในยุคโซเชียลมีเดียที่เน้นคุณภาพภาพและวิดีโอ ในเรื่องของประสิทธิภาพ Nokia N73 Pro 5G มาพร้อมชิปประมวลผล Snapdragon 8 Gen 3 รุ่นล่าสุดที่มีความเร็วและประสิทธิภาพการประหยัดพลังงานดีกว่ารุ่นก่อนแรมมีให้เลือกสูงสุดถึง 16 GB และหน่วยความจำภายในเริ่มต้น 256 GB ไปจนถึง 1 TB ทำให้ผู้ใช้งานสามารถเก็บไฟล์รูปภาพ วิดีโอและเกมได้อย่างจุใจโดยไม่ต้องกังวล นอกจากนี้ยังมีระบบระบายความร้อนด้วยเทคโนโลยี Vapor Chamber ที่ช่วยให้เครื่องทำงานได้เต็มประสิทธิภาพแม้เล่นเกมหนักๆเป็นเวลานาน เรื่องของแบตเตอรี่ก็เป็นอีกจุดเด่น Nokia N73 Pro 5G มาพร้อมแบตเตอรี่ความจุ 7,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมงรองรับการชาร์จเร็ว 120W ที่สามารถชาร์จจาก 0%ถึง 100%ได้ในเวลาเพียง 20 นาที และยังรองรับการชาร์จไร้สาย 80W รวมถึงการชาร์จแบบ Reverse Wireless Charging ที่สามารถใช้สมาร์ทโฟนเป็นแบตเตอรี่สำรองให้กับอุปกรณ์อื่นได้อย่างสะดวก ระบบเสียงของ Nokia N73 Pro 5G ก็ไม่ทำให้ผิดหวังมาพร้อมลำโพงคู่สเตอริโอที่ปรับแต่งโดย Dolby Atmos ให้คุณภาพเสียงที่กระหึ่มและสมจริง ไม่ว่าจะใช้ฟังเพลงเล่นเกมหรือดูหนังก็สามารถสัมผัสประสบการณ์เสียงรอบทิศทางได้อย่างเต็มอรรถรส อีกทั้งยังคงรักษาเอกลักษณ์ของโนเกียที่ให้พอร์ตหูฟัง 3.5 มิลลิเมตร สำหรับคนที่ยังชื่นชอบการใช้งานหูฟังแบบสาย ในด้านซอฟต์แวร์ Nokia N73 Pro 5G มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Android 15 ที่มีความเสถียรและปลอดภัยการันตีการอัปเดตซอฟต์แวร์อย่างน้อย 5 ปีพร้อมระบบความปลอดภัยขั้นสูงด้วยการสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอ และการสแกนใบหน้าที่รวดเร็วและแม่นยำ นอกจากนี้ยังมาพร้อมฟีเจอร์ AI ที่ช่วยให้การใช้งานสะดวกสบายยิ่งขึ้น เช่นการแปลภาษาแบบเรียลไทม์ การสรุปข้อความอัตโนมัติ และการประมวลผลภาพถ่ายอัจฉริยะ สิ่งที่ทำให้ Nokia N73 Pro 5G โดดเด่นมากขึ้นคือความสามารถในการเชื่อมต่อเครือข่ายระดับ 5G ที่มีความเร็วสูงสุดและเสถียรรองรับ Wi-Fi 7 และ Bluetooth 6.0 ทำให้การเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ รวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้น การเล่นเกมออนไลน์หรือการสตรีมมิ่งวิดีโอความละเอียดสูงจึงทำได้อย่างลื่นไหลโดยไม่มีสะดุด นอกจากนี้ Nokia N73 Pro 5G ยังใส่ใจในเรื่องขององค์การออกแบบเพื่อสิ่งแวดล้อม ตัวเครื่องผลิตจากวัสดุรีไซเคิลกว่า 60% และบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ถือว่าเป็นการตอบโจทย์ผู้ใช้งานที่ใส่ใจโลกในปัจจุบันได้เป็นอย่างดี สำหรับผู้ที่รอคอยการกลับมาของ Nokia N73 วันนี้คุณจะได้สัมผัสกับสมาร์ทโฟนที่รวมความคลาสสิกและเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในเครื่องเดียว Nokia N73 Pro 5G ไม่ใช่เพียงสมาร์ทโฟนทั่วไปแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งการพัฒนาของ Nokia ที่ไม่เคยหยุดนิ่ง ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ชอบเล่นเกม ถ่ายรูปทำงานหรือใช้งานทั่วไปเครื่องนี้สามารถตอบสนองความต้องการของคุณได้ครบถ้วน สุดท้ายนี้ Nokia N73 Pro 5G ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่สร้างความตื่นเต้นให้กับตลาดอย่างมาก และเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่มีครบทุกอย่าง ทั้งดีไซน์ที่สวยงามกล้องระดับโปรประสิทธิภาพสูงแบตเตอรี่อึดการชาร์จที่รวดเร็วระบบเสียงคุณภาพ และความปลอดภัยสูงเมื่อทุกสิ่งถูกรวมไว้ในเครื่องเดียว นี่คือสมาร์ทโฟนที่พร้อมจะเป็นคู่หูในชีวิตประจำวันของคุณ แล้วคุณคิดอย่างไรกับ Nokia N73 Pro 5G รุ่นนี้ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง New Smartphone Update เพื่อไม่พลาดข้อมูลสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุด ขอบคุณที่รับชมและเจอกันในคลิปถัดไปครับ